เนื่องจากว่างเลยมาถ่ายวิดีโอ วันนี้นี่ว่างวันนี้ว่างมาถ่ายวิดีโอ ตรงนี้เป็นห้องน้ำเก่า ตรงนี้เป็นสังกะสียังไม่ได้เทปูน นี่ อันนี้เป็นจอมปลวกนะ ถ้าเราไม่รู้ จอมปลวกตอนจอมปลวกยังใหญ่ตอนที่เตี้ยแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นล้าวเป็ดล้าวไก่จะแบ่งเป็นครึ่ง ฝั่งนี้เป็นล้าวไก่ ฝั่งนี้เป็นล้าวเป็ด แบ่งครึ่ง เป็นเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นล้าวเป็ด นี่เป็นเสาล้าวเป็ด ส่วนนี้ ต่อแต่ก่อนนะไอไอไอเงินนะ มันมีพี่น้องชื่อ มันมีน้องพี่น้องชื่อไอ้ทองนะไอ้ทองมันตายไปแล้ว มันน่าจะตายน่าเขาไอ้ทองน่าจะตายแถวเนี้ย ตายตรงเนี้ย ตรงประตูเล้าเป็ดนะ ไม่ใช่ประตูเล้าไก่ตรงแถวเนี้ยมั้ง แต่ก่อนเล้าไก่เนี่ย ขวดเต็มเลยนะ นี่ อันนี้เป็นตอมะขามเก่า คือเราเราไก่เนี่ยมันจะยาวจากตรงนี้ จากจากไอ้ตรงดินเนี่ยน่ะนะดินเดินฟางเนี่ยมันถึงนี่แล้วมั้ง เนี่ยเนี่ยถึงถึงไอ้บ่อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคุณไม่รู้นะ แต่ก่อนตรงเนี้ย ตอนตอนที่เขายังไม่มีแบบหน่วยเก็บขยะหมู่บ้านนะ ยายเขาจะเอาขยะมาเผาตรงนี้ ตอนนี้เลิกแล้ว แล้วถ้าไม่รู้นะ ไอ้ตรงส่วนส่วนที่เป็นส่วนตรงนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่ฝังหมาแมวซะส่วนใหญ่ แต่ก่อนแมวบ้านผมเยอะมากเลย เนี่ยส่วนแถวแถวเนี้ยฝังแมวไปทั่วเลย แล้วก็มีไอไอเปาะเห็นเห็นน้องเห็นว่าไอเปาะข้างหน้าสุดเนี่ย ผมมาตามหาร่างไอเปาะไง หาก็หาไม่เจอปุ้ยเห็นบอกว่าฝังไว้แถวๆนี้แล้วมั้งเนี่ยแหละมีไอเปาะไอทองก็ฝังไว้แถวแถวตรงนี้ แต่ทองมันถูกไอเงินคุย ไม่รู้ไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้นี่ เนี่ยจะเรียกตรงนี้ว่า สุสานสัตว์ สุสานหมาแมวตรงเนี้ย ย่านแถวเนี้ย เนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันกลายเป็นที่ปลูกผักไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นสุสานหมาแมว สุสานหมาแมวสุสานเป็ดไก่เนี่ยทั้งนี้เลย ฝังตรงนี้หมดแต่ก่อนดินตรงนี้จะเป็นดินดำเลยดำจริง ๆ ไม่รู้เป็นอะไร เพราะซากพืชซากสัตว์มันเยอะมั้ง เห็นดินแต่ก่อนตรงนั้นน่ะดำเลย มีเศษกวดเศษแก้วอะไรเยอะแยะเนี่ย